สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ก่อนจัดส่งครับ โอ้ เสียงดี นี่ผมปรับทุกอย่างไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองมาไล่ดูทีละทีละตัว เริ่มที่เกณฑ์ก่อนแล้วกันครับ ถ้าปิดก็จะไม่มีเสียงเลยเกณฑ์นะครับ ถ้าเปิดก็จะครั้นๆ ว้าว เสียงดีจัง ก็มาที่เบสครับ ไล่ไปทีละตัว ถ้าปิดเลยก็จะแห้งหน่อยครับ ถ้าเปิดเลยก็จะบึ้มบึ้มหน่อย ถ้าไปเล่นดังๆ แล้วก็แอมใหญ่ๆกว่านี้ ผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้ ผมเปิดแฟลตๆไว้ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะสกู๊ปกลางหน่อยครับ ถ้าเอาเบสลง ก็ถ้าเปิดกลางๆนี่เสียงกลางจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดสุดเลย จะออกเป็นกลางแหลมครับ ก็ สำหรับคนที่อยากให้เสียง ออกมาอยู่หน้าลำโพงมากขึ้นครับ ก็ใช้ย่านนี้เยอะๆหน่อย เสียงก็ เสียงดีเลยครับ เลนส์กว้างมาก แล้วก็ treble เสียงแหลมครับ ปิด ปิดเสียงแหลม แล้วก็ถ้า โดยส่วนตัวก็เปิดแฟลตๆนี่ก็ซาวก็ดีแล้วครับ ถ้าเทียบกับเสียง clean เนี่ยก็ นี่ผมเปิด volume เบาหน่อยครับ เพราะว่า ในแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านก็เลยเบานิดนึง volume ก็ลั่นเลยครับ แล้วก็ มาโหมดข้างบนครับ ชื่อว่า Variac Variac มี off กับ on ไม่แน่ ไม่แน่ใจครับว่าการเปิดตรงนี้มันจะใช้โหมดตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองปิดก่อนครับ แล้วก็จะลองมากดตรงนี้ อ่า จริงๆด้วยครับ ต้องเปิด on ตัวนี้ครับ สามตัวนี้ถึงจะมีผลชัดเจน เดี๋ยวเราลองเปิดกันก่อน อันนี้ เดี๋ยวขอเร่ง volume ขึ้นนิดนึง อันนี้เป็นไทป์ อ่า มาเมโล เมโลก็จะขุ่นๆนวลๆหน่อยครับ ถ้าเป็นไทย ก็จะกระแทกหน่อย ไอตัวสุดท้ายเหมือนจะเขียนว่า full ส่วนตัวผมว่าเปิดตัวไทย ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินชัดเจนแล้วนะครับ มันจัดการกับเสียงแหลมครับหมดนี้ อันนี้ก็จะเกณฑ์ลดลงแล้วก็ตัว mellow gain ลดลงแล้วก็เสียงแหลมจะนวลขึ้นครับ แล้วก็ส่วนท้ายนี่ก็ เสียงคมชัดครับ ผมชอบโหมดนี้มากกว่า อ่า P P อี คิว ก็จะมี บี หนึ่ง แล้วก็นี่อะไรอะผมมองไม่เห็นตัว N แล้วก็ บี สอง ครับ ก็ไปที่ บี หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วถ้ากลับมา N อ่าแล้ว บี สอง ครับ N ตัว N นี่รู้สึกว่าซาวมันจะ ลดความก้าวร้าวลงครับ จากที่รู้สึกนะครับ ถ้ากลับไป บี หนึ่ง บี หนึ่ง จะคมชัดกว่า N ตัว N ครับ แล้วก็มา บี สอง แล้วก็ลองกลับไป บี หนึ่ง ครับ ก็กลับมา N ครับ นี่ครับ ต่างกันยังเห็นได้ชัด ผมเปิดไว้ที่ บี หนึ่ง แล้วกัน แล้วก็ไอตัว structure นี่หนึ่ง ตอนนี้มันอยู่ที่เลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า ตรงกลางจะเป็นเลขหนึ่งร้อยครับ เหมือนมันแห้งลงครับ แล้วก็ ยี่สิบ ที เอส อ่า กลับไปที่หนึ่งร้อยครับ อ่า แห้งกว่ายี่ตัวยี่สิบ อ่า หนึ่งร้อยหนึ่ง กลับมาที่ตัวยี่สิบ ก็ได้ยินเสียงชัดเจนครับ อยากได้นวลก็ ผมว่าตัวนี้ มันจะชัดๆหน่อยครับ ตัวนี้จะแห้งๆหน่อย ตัวนี้จะมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยครับ ก็แล้วแต่ แต่ถ้า ปิด ปิดมัน ปิดไอ้ Variac เนี่ย เสียงก็ หน้าข้างบนนี้น่าจะปิดเป็นการปิดโหมดข้างบนเนี่ยผมว่า เพราะปรับแล้วไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ครับ น้อยมาก ก็เหมือนกับว่าถ้าจะใช้ด้านบนนี้ให้เปิดตรงนี้ คิดว่านะครับ ผม มวยวัดครับ มั่วๆไป อ่า มาโหมดสุดท้ายครับ โหมดสุดท้ายคือ บูท สมมติประมาณนี้ กดบูทเข้าไป ตรงนี้ น่าจะเป็นเกณฑ์ครับ นี่ครับ ถ้าเปิดไปสุดเลย ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเพิ่มอะไรครับ แต่ว่าถ้าเปิด เปิดเยอะๆนี่มันจะแน่นๆ แล้วก็เดี๋ยวลองปิดครับ ปิดถ้าปิดมัน มันจะมีแง่งๆอยู่เนี่ยครับ จะเอาไว้ให้เกาะนิ้วเพื่อเวลาจะหมุนครับ อาจจะยากนิดนึง น่าจะเกี่ยวกับเกณฑ์นะผมว่า <laughs> เดาเอาครับ ไอตัวนี้มั่ง ตัวนี้ปิดอยู่ ถ้าเปิดขึ้นมา อ่า ตัวนี้เป็น volume ครับ ชัดเจน เป็น volume ดังลั่นเลยครับ อ่า เอาไว้ boost โซโล่ครับ หรือว่าจะไว้ boost rhythm สมมุติ อ่า ตัวนี้เปิดมาแล้วปิดตัวนี้ไว้อาจจะเป็นภาค อ่า rhythm หรือจะตั้งตัวนี้ไว้เป็นโซโล่ เพราะว่ามี volume กับตัว gain มากขึ้น ผมลองปิด เนี่ยครับ แล้วถ้าเปิดก็จะติดติดมือมากขึ้น เดี๋ยวเร่งขึ้นก่อน เพราะผมปิดไว้ ถ้าปิดมันก็จะแห้งลง ก็หรือถ้าปิดไปเลย ถ้าปิดด้านฝั่ง volume ไปเลย มันก็ไม่ได้ดังขึ้นครับ มันก็จะแบบว่าเพิ่ม gain มากขึ้น ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ distortion ถึงสองตัวที่แตกน้อยกับแตกมาก เราก็แบ่งชัดเจน หรือจะเอาไว้ boost ก็ได้ครับ ตัวนี้คุ้มมาก ซื้อหนึ่งเหมือนได้สองครับ ก็เป็น gain หนึ่ง gain สองได้ตัวนี้ หรือจะตั้งเป็น boost โซโล่ให้มันดังลั่นๆเลยก็ได้ หรือจะแบบว่าท่อนเน้นๆ แล้วก็เอาตัวเนี้ยเพิ่มเข้าไป ให้มันเด่นๆ ออกจาก rhythm ที่เราตั้งไว้ก็ได้ครับ กว้างดีอ่าครับ นี่ประมาณนี้ ลองตั้งดังๆ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวไปจัดส่งให้ มาดูกันว่าของในนี้มีอะไรบ้าง ขอปิดแอมก่อน อืมเพิ่งได้ test จริงๆจังๆกันครับ เสียงดีเหมือนกันนะ สภาพมันก็จะมีรอยเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนแบบว่า นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วสภาพมันยังดีอยู่เลยครับ จะมีรอยตามขอบๆเล็กๆเนี่ยครับ น่าจะเกิดจากการใช้งาน แต่ขายราคานี้ก็โอ้โห ราคาโคตรโหดครับ เนี่ยครับ ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่มี ชัดเจน ตีนตุ๊กแกของอเมริกาครับ ค่อนข้างเหนียว ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวไปก็เอาออกไปบางส่วนก็ได้ครับ ผมว่าติดแค่อย่างละสองอันนี้ก็น่าจะเหนียว มันจะดึงยากนิดนึงครับ ก็ลอกแล้วก็มันมันไม่ทำลายพื้นผิวครับ แล้วก็ ตัวกล่อง Bogner แล้วก็ด้านใน ด้านในก็จะมีเท่านี้ครับ มี มันเป็นการ์ด แล้วก็อันนี้ เป็น เป็น จะเป็นคำแนะนำสินค้า ประมาณนี้ ก็มีถุงโอเค เดี๋ยวจะส่งให้ครับ ขอบคุณครับ